สวัสดีครับ ผมดรป๊อปนะครับกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Foodpaying ร้านอาหารของคุณนะครับจะไม่เหงาอีกต่อไปนะครับ ใครที่ฟังคลิปผมจบในคลิปนี้นะครับ ใครกำลังทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ กดฟังและก็แชร์กันไปนะครับ วันนี้ครับบริษัท Winner Food Franchise นะครับเราเปิดแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า Foodpaying นะครับในแพลตฟอร์มนี้นะครับเราก็พัฒนาเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับสามารถที่เข้ามาร่วมแบบง่ายๆครับเอาละครับบริษัท Winner Food Franchise ของเราทำอะไรบ้างครับ 1 เราทำแอปพลิเคชันสำหรับสั่งอาหาร ตอบโจทย์การตลาดครบทุกเงื่อนไขทางการตลาดของร้านอาหารนะครับ โดยแบ่งเป็นเงื่อนไข 3 ข้อครับ ข้อที่ 1 คือแบบ Delivery นะครับ 15% Take away 15% Promotion 6% นะครับ ที่สำคัญก็คือนะครับ เราพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ให้ดาวน์โหลดบน Apple Store แล้วก็ Google Play นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสมาชิกนะครับ ระบบที่ลูกค้าสั่งก็คือ Foodpaying ระบบร้านอาหารคือ Shop Foodpaying และก็วินมอเตอร์ไซค์หรือที่ Delivery นะครับ หรือว่า Rider นะครับที่ชื่อว่า Winman Go นะครับ ทั้ง 3 ระบบนี้นะครับถูกเขียนนะครับ แล้วก็พัฒนาระบบกระเป๋าเงิน เพื่อที่จะให้ร้านรถสมาชิกนั้นสามารถเบิกเงินกันแบบง่ายๆนะครับ Foodpaying ทำงานยังไงครับ สมาชิกสั่งอาหาร ระบบเรียกวินแมนร้านรับรายการอาหารวินแมนรับอาหาร ร้านถอนเงินได้ทันทีครับ เมื่อวินแมนไปรับอาหาร อันนี้มันเฟี้ยวตรงนี้แหละครับ และที่สำคัญครับวินแมนไปส่งถึงลูกค้า และที่สำคัญครับวินแมนนะครับหรือไรเดอร์เนี่ยไม่ต้องสำรองเงินจ่ายครับ เพราะระบบนี้เป็นระบบจ่ายเงินก่อนสั่ง ก่อนกิน 100%นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องการที่ไรเดอร์จะต้องเสียเงินก่อนนะครับ ที่สำคัญครับการตลาดของ Foodpaying นะครับเรานำส่วนลดมาเป็นโครงสร้างแนะนำเพื่อนหรือว่า Affiliate นะครับการสั่งสมิธแบบเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกก็ได้ เมื่อเป็นสมาชิกเขาจะได้ส่วนลด 5% และได้ระบบแนะนำเพื่อน 5 ชั้นนะครับต้นทุนที่เราขอทางร้านอาหารไป 15% นะครับโดยจะตัดครั้งแรกคือ 14% แล้วเมื่อร้านอาหารเบิกเงินก็จะตัดอีก 1% รวมกันเป็น 15% พอดีครับ เราออกแบบให้สมาชิกจดจำนะครับยอดมนุษย์ Foodpaying นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกับรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับที่สำคัญคือเราสร้างเจ้ายอดมนุษย์ Foodpaying ไปทั่วประเทศครับเพื่อให้คนจดจำและที่สำคัญครับเรามีอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์เช่นหม่อมถนัดแดกและอีกหลายๆคนนะครับที่จะเข้ามาผลักดันในการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จัก Foodpaying ครับช่องทางการตลาดที่พวกเราเก่งนะครับคือการทำ SEO Facebook TikTok YouTube นะครับแล้วก็การทำ Affiliate มันหมายความว่าร้านอาหารต่อไปนี้นะครับคุณจะไม่เหงา เพราะว่าร้านของคุณสามารถแนะนำลูกค้าแนะนำสมาชิกเข้ามาเป็นสมาชิกของคุณ และสมาชิกเหล่านี้นะครับไปกินร้านอาหารอื่นนะครับเท่ากับคุณมีส่วนร่วมของรายได้อีกด้วยนะครับที่สำคัญครับวันนี้นะครับใน Facebook ของเราใน YouTube ของเราและระบบ Affiliate ของเราพร้อมที่จะเปิดดำเนินการแล้วนะครับ ผมหวังว่าร้านอาหารที่กำลังดูคลิปผมอยู่นะครับจะเป็นแนวคิดใหม่ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงมากนะครับแล้วก็สนุกกับกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นนะครับร้านสมัครฟรีครับสิ่งที่ได้นะครับคือแค่เพียง 15% เท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญครับเราก็มีพวกส่งเสริมการขายเช่นสติ๊กเกอร์เช่นผ้ากันเปื้อนเช่นถุง Foodpaying นะครับแล้วแต่ที่บริษัทจะจัดให้ที่สำคัญครับ ทุกร้านครับ ผมจะสอนให้คุณทำโซเชียลมีเดียให้คุณเนี่ยไม่เหงาโดยการทำการตลาดบนออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Facebook การทำ SEO ทำชื่อร้านของคุณให้ติด Google การยิง ad SEM การยิง ad Facebook และการทำ TikTok ของร้านคุณนะครับ เราจะสอนกันที่นี่ครับ ร้านเนี่ยสมัครฟรีเรียนฟรี รู้เรื่องฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ง่ายๆครับ ทุกร้านเข้าฟรี ไทยคิดไทยทำเรามาเป็นคนไทยนะครับ เปิดร้านด้วยกัน ขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่เปิดร้านอาหารนะครับกำลังเหงาอยู่นะครับ รีบติดต่อทีมการตลาดของ Foodpaying และขอเข้ามาร่วมแบบฟรีๆครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ